เฮ้ย วันนี้ผมมีเรื่องที่ต้องเล่าให้ฟัง เรื่องของภารกิจที่โคตรจะล้นพ้นตัว ภารกิจที่ชื่อว่าสะพายกระเป๋าเป้ใบเดียว จะเรียนหรือจะรบ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่ความทรงจำอันแสนสนุกในวัยเรียน แล้ววันนี้เราจะไปลุยกันกับภารกิจที่วัยรุ่น 90 ทุกคนต้องเคยผ่าน คุณเคยเห็นคนแบบนี้ไหม คนที่สะพายกระเป๋าเป้ใบใหญ่ใบใหญ่โคตรโผดใหญ่จนมองไม่เห็นตัว ใหญ่จนไหล่ทรุด ใหญ่จนเดินแทบจะล้ม ใหญ่จนนึกว่าข้างในมีบ้านทั้งหลัง เรื่องของผมมันก็เริ่มจากกระเป๋าเป้ใบนี้แหละ เรื่องของเคน เด็กผู้ชายผอมแห้งคนหนึ่งที่ต้องพิชิตภารกิจอันยิ่งใหญ่กับการแบกกระเป๋าเป้ใบนี้ให้รอดชีวิตไปวันๆ พร้อมยังจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ชีวิตในโรงเรียนยุค 90 มันก็เหมือนการผจญภัยที่เราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรโผล่มา และกระเป๋าเป้ของเรานี่แหละ คือหีบสมบัติประจำตัว วันหนึ่งครูสุดโหดก็เข้ามาตรวจกระเป๋านักเรียน เคน กระเป๋าลูกมันหนักอะไรนักหนา เอามาดูซิ โอ้โห วินาทีนั้นหัวใจผมหล่นไปอยู่ตาตุ่ม เพราะของในกระเป๋าผมมันไม่ใช่แค่หนังสือเรียนไงครับ นอกจากหนังสือเรียนเล่มเท่าบ้านแล้ว ยังมีลูกฟุตบอลที่ผมต้องเอาไปเตะหลังเลิกเรียน มีนิตยสารการ์ตูนที่แอบอ่านใต้โต๊ะ มีขนมปังแผ่นที่เหลือจากเมื่อเช้า มีเทปเพลงวงโปรด มีต้นกระบองเพชรน้อยๆ ที่ผมแอบเอามาปลูก มีทุกอย่าง ชีวิตมันต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ นี่คือคอนเซปต์ของกระเป๋าเป้ผมครับ ภารกิจต่อไปคือการขึ้นรถเมล์ นี่คือด่านที่โคตรจะหิน เพราะรถเมล์โรงเรียนตอนเช้ามันแน่นยิ่งกว่าปลากระป๋อง คิดดูสิครับ คน 30 คนกับกระเป๋าเป้ที่เหมือนมีคนอีก 30 คนอยู่ในนั้น ผมต้องเบียดตัวเองเข้าไป พร้อมกับกระเป๋าคู่ใจ เพื่อนร่วมรถนี่ถึงกับต้องเบะปากมองบน บางคนก็เอาศอกกระทุ้ง